สวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง RX เจ็ดแปด Entry Grade นะครับผม จากค่าย BANDAI นะครับผม สัญลักษณ์เป็น BANDAI สีฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ดูใกล้ๆ เขาบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องตัดแล้วก็ไม่ต้อง paint แล้วก็ไม่ต้องสติกเกอร์นะครับผม แถมจุดขยับเพิ่มมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องนะครับผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็ประกอบออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เรามาดู box art กันนะครับผม box art ค่อนข้างสวยนะครับ กล่องเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก กล่องเท่ากับ SD กา SD Gundam เลยครับผม ก็จะบอกวิธีไม่ต้องใช้ครีมตัดนะครับผม ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ ไม่ต้องใช้มีดนะฮะ ก็บิดออกจากแผงได้เลย จุดขยับมีมาให้มากพอสมควรเลยนะครับผม BANDAI สีฟ้า ด้านหน้าด้านหลัง ไม่ต้องทำสีแล้วก็ไม่ต้องกาวด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ชึบ Entry Grade นะครับผม นี่ แผงน้อยมาก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ สีขาวนี่มัน มันไม่ได้ขาวจั๊วะนะ ขาวแบบเขียวๆอมเขียวหน่อยอะ เออ แปลกดี เป็นสีอมเขียว อมเขียวนะฮะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวไปดูแผงกันอีกทีนึง ดูพวกนี้ก่อน คู่มือวิธีการใช้ วิธีประกอบคู่มือ สวยดีนะฮะ แยกสีออกมาให้หมดเลย แยก layer วิธีประกอบก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะฮะ ดูนี่ฮะ แต่ก็ไม่ยากนะ เพราะว่า ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผม นี่ฮะ มีการแยกเขาแยกอะไรด้วย น่าสนใจมาก ช่วงตัวนี่ขยับได้ บิดได้ เออ เข้าท่า เข้าท่า นี่ฮะ ก็คล้ายๆกับ เอส จี ทั่วไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแผงกันนะครับ เอาละครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผงใกล้ๆกันนะครับผม ตัวนี้จะไม่มีสติกเกอร์มาให้นะครับผม เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาแยกสีแยกชั้นมาให้เรียบร้อยละ อ่ะ เรามาเริ่มจากสี พื้นคือสีขาวแต่มันไม่ขาวนะครับ มันขาวออกเขียวๆอ่อนๆอ่ะ ดูนี่พื้นตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะ แต่ตัวเนี้ยชัดเจนเลยว่าไม่ใช่สีขาว อ่ะ ลองเทียบกับสีขาวแผงทั่วไปนะครับ นี่ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมว่า อันนี้ขาวนะครับ ขาวสวยเลย ขาวจั๊วะ แต่อันเนี้ยมันไม่ขาว อ่ะ ดู detail ใกล้ๆครับ เอ่อ แผงก็ไม่มี undergate เดี๋ยวผมจะลองหักดูนะครับ ผมจะลองหักส่วนโล่แล้วกันนะ ที่เขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้กรรไกรเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม เฮ้ย นี่มันก็จะเหลือนิดนิดหน่อยๆใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันก็ยังจะเหลือเนี่ยที่ผมหักออกมาเนี่ย ลองดูนะฮะ อีกชิ้นหนึ่งลองหักดู แปะ ก็ยังเหลือหน่อยๆนะครับผม เนี่ยยังเหลืออยู่บ้าง ลองดู อ่ะ สุดท้ายมันก็ต้องเหลาออกอยู่อยู่ดีแหละฮะ หรือว่าผมดึงออกไม่ถูกวิธีก็ไม่รู้นะ เนี่ย มันก็ยังเหลือเศษเหลือซากเหลือเกรดอยู่หน่อยๆครับ หรือว่ายังไงลองดู ลองดูอีกชิ้นนะ เนี่ยมันก็ยังเหลือเกรดอยู่นิดนึงนะฮะ ยังไงก็ต้องใช้ อาร์ตไนท์เกียร์ เอาอย่างนี้คลิปนี้ผมจะลองประกอบโดยที่ไม่ต้องใช้อาร์ตไนท์เลยดีกว่าฮะ ดูว่าประกอบแบบเด็กเล่นเล่นแบบเด็กซื้อมาเล่นน่ะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ดูว่าประกอบแบบที่ไม่ต้องเกลี่ยอย่างเงี้ยมันจะออกมาน่าเกลียดแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปดู อ่ะเดี๋ยวเราดูแผงก่อน สี่แผงเนี่ย detail ก็เหมือน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แผงเขียวก็ เอ้ย แผงขาวก็ออกเขียวๆหน่อยฮะ นี่ detail ก็ไม่ค่อยมีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับ อ่ะ ลองไปดูแผงอื่นบ้าง แผง multi ให้มาสองแผงนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผง multi runner นะครับผม แยกสีออกมาชัดเจนเลยนะครับ นี่ดูพวกไอ้ detail เขาครับ ค่อนข้างสวยนะ แยกชิ้นส่วนมาค่อนข้างชัดเจนนะฮะ นี่ไม่มาก ประกอบง่ายๆเลย ผมว่าไม่ถึงสิบนาทีก็ประกอบเสร็จแล้วอ่ะตรงเนี้ย นี่ ดู detail ฮะ ใต้เท้า แค่นี้ อ่ะ หมดละ เดี๋ยวเราลองไปประกอบกันดูนะครับผม ว่ามันจะหน้าตาออกมามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองกันดูเลยดีกว่า เอาละฮะนี่ฮะ หักง่ายมาก เขาบอกว่าไม่ต้องใช้กรรไกรครับก็ดูดิครับบิดบิดก็ออกแล้วเนี่ย ถามว่าออกแล้วมีรอยไหมดูดิมีไหมเดี๋ยวนะ เห็นรอยไหมฮะ รอยแบบ นิดหน่อยอ่ะไม่ได้เลวร้ายนะผมว่า แต่ถ้าเกิดจะให้จบก็ใช้อาร์ตไนท์อีกทีหนึ่ง ดูแล้วรอยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีอะ เห็นไหมตัวเนี้ย นิดๆหน่อยๆนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะ นี่อันนี้หนาหน่อย แต่จะไม่ใช้อาร์ตไนท์นะครับรอบนี้จะแบบ แกะออกจากแผงแล้วก็จะประกอบเลยนะครับผมดูว่าจะ มันจะเป็นยังไงนะครับ แกะไม่ได้ยากเลยนะครับ บิดบิดก็ออก อ่ะโอเคถือว่าใช้ได้ Entry Grade นะครับผมเดี๋ยวลองประกอบ กันเลยดีกว่านะครับผมไปเลย เอาละครับ หลังจากที่ประกอบ Entry Grade RX เจ็ดแปด เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รู้สึกประทับใจครับผม ตัวพลาสติกค่อนข้างดีครับ จุดขยับนี่เด่นมากครับผม สามารถขยับได้หลากหลายมาก เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับ ช่วงท้ายๆคลิป แล้วก็ การโพสท่าเนี่ย เนื่องจากจุดขยับเขาค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าการโพสท่านี่ค่อนข้างเยอะ ไม่แพ้กับ High Grade ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ คือปู่ Gundam เนี่ยไม่แพ้กันเลยนะผม จุดขยับค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับผม แต่ไอตัวเนี้ยผมได้มาในราคา หกร้อย กว่าครับ แต่ส่วน Entry Grade ตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบ คุ้มมากๆ ความสวยหรือการแยก layer ชั้นสีมานี่ค่อนข้างดีเลยครับ เขา confirm นะครับว่าไม่มีการไม่ต้องมีการตัด ไม่ต้องมีการ ทำสีแล้วก็ไม่มีการติดสติกเกอร์นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Entry Grade เลยนะครับผมเห็นว่าจะมีลายอื่นๆมาอีกด้วยหลังจากนี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับใครก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเพิ่งเล่น Gunpla นะครับผม ตัวนี้ควรมีเลยครับผม แล้วก็เหมาะกับผู้ที่อยากจะลองทำสีดูนะครับผม ตัวนี้สีเนี่ยไอซื้อมาทำสีเนี่ยไม่เสียดายนะครับผม ราคาค่อนข้างถูก แล้วก็การเขาเรียกว่าการแบ่ง layer ของตัวชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสายโมนะครับ ฝึกเดินลายเอามาแกะร่องเดินลายหรือว่า modify เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับผม หรือจะซื้อมาเพื่อเป็นอะไหล่ให้กับตัว อื่นๆในการ modify ก็ยังได้ครับ เพราะแม่งถูกมาก สองร้อยห้าสิบ แต่จุดขยับเท่ากับ สี่ห้าร้อย อ่ะ แล้วไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมลองดูลองดูดีครับเทียบกันนี่แบบมันไม่ได้ขี้เหร่ไปกว่ากันเลยอ่ะมันแทบจะพอๆกันเลยนะครับผมความสูงเท่ากันเป็น high grade หนึ่งอ่าความสูงหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่เท่ากันครับผมแล้วก็ตัว detail ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับผม อาจจะไม่เท่า high grade ในระดับราคาแพงสี่ห้าร้อยหกร้อยอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันพอๆกับ high grade ราคาสามสี่ร้อยเลยนะ สองร้อยห้าสิบเนี่ยคุ้มมากตัวเนี้ยใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่าใครที่พอมีเงินเหลือๆก็แนะนำลองซื้อมาเก็บหรือว่าซื้อเอาไว้มาเป็นตัวลองวิชานะครับผมในการเล่น Gunpla นะครับผมก็ตัวเนี้ยผมแกะออกจากแผงแล้วก็ประกอบเลยครับโดยที่ไม่มีการเกลี่ยเกรดหรือว่าตัดเกรดให้มันเรียบนะผมเพราะอยากให้รู้ว่าการที่เราเอามือแกะหรือเอานิ้วแกะเนี่ย จากแผงเนี่ยมันไม่ได้ยากแล้วก็มันจะทิ้งรอยไว้เล็กๆน้อยๆครับผมแต่ผมแนะนำนะว่าเอา art knife เกลี่ยออกดีกว่าครับมันมันจะได้สวยครับอย่างของผมนี่มันก็จะดูขัดๆหน่อยฮะตรงตาตรงหัวเนี่ยเห็นชัดมากเลย นั่นแหละฮะก็เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าต้องมีครับผมแล้วผมก็จะซื้อเพิ่มด้วยครับเพราะว่าผมจะเอามาทำสี airbrush มาฝึกทำสีแล้วก็มาฝึกเดินลายก็คงจะใช้เป็นตัวนี้แหละครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจุดขยับเขาอ่ะค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้การจัดท่าหรือโพสท่าเนี่ยค่อนข้างออกมาดีเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมกันจนจบนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ